ทุกคนตอนนี้ไก่ทอดน้องน้ำตาลได้เสร็จแล้วนะคะ อยากไหม้หน่อยหนึ่งเนาะพามาหั่นตับ สวัสดีค่ะแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องอะไร
สาวน้อยร้อย สาวน้อยร้อยเอ็ด
เฮ็ด เฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดอีหยังคะที่รัก โอ้ย สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้ จูนก็ทอดแหนมอยู่นะคะ ก็เลยให้น้องน้ำตาลเขา ให้สาวน้อยร้อยเอ็ดเขาอันนี้ออกมาเล่นนะทุกคนนะ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอก สิมาอันนี้ วันนี้มีนี่นะ ทำไก่ทอดแล้วก็อะไรนะ ตับหวานกินนะคะ อะไรก็ทอดแหนมคือเก่านั่นแหละทุกคน ขายหมดแล้วเฮ็ดใหม่อีก เสียงดังวู่ว่าคือเก่าแหละ โอ้ย ได้ยังนี่ ไหม้แล้วไหม้แล้ว ถ้าจะไปถ่ายน้องน้ำตาล ไฟมันต้องแรงๆเด้อ ไฟบ่แรงมันแบบนี้ ไฟมันต้องแห้งๆ ได้ไปนี่ โอ้ย จะถ่ายคลิปอย่างอื่นก็มาถ่ายคลิปแหนมอีกแล้ว ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวมันสิดำพุ้นนะ รักจริงๆให้ติ๊งนังอ่ะ เพลงแต่สมัยใด สุกแล้ว เดี๋ยวมันสิดำโพดเนาะ นี่ ให้มันเหลืองๆ ถ้าไว้นานมันก็ดำแล้วแต่ เราทอดนานทอดไม่นานนะ ทอดเร็วก็ขาว ทอดเร็วหลายกว่าเทื่อก็บ่กรอบ นี่เสร็จแล้ว อันนี้มันตัวอะไร อันนี้มันตัวสุยๆอ่ะ ลูกก็ได้ โอ้ย อันนี้นางห้องนะคะ ประจำห้องค่ะ แม่นวลค่ะ เฮ็ดผัก เอากระดาษนี่ก่อน ซับมันก็ โอ้ย ดึงไม่ออก โอ้ ดึงไม่ออกเลย
น้ำตาลไปเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ
เออ ไม่เล่นแล้ว เอาเข้ามาเร็ว น้องก็มาเล่นน้ำ <coughs> เดี๋ยวก็จะหมักไก่ทอดไก่อร่อยอร่อยให้กินเนี่ย ฮะ ทำอะไร
ดู งาน
อย่าไปเล่น เดี๋ยวเขาว่า ไม่เล่นนะคะ ดูป้าตากอะไรไว้เนี่ย ออกมา อันนี้เหลือสองก้อนนะ มาตากแดดไว้ เดี๋ยวเขาจะไปอุ่น
ไม่หยองแค่
อุ่นได้ ใช้ได้อยู่ เพราะว่าเราทำข้าวไม่แฉะเนาะ ทำข้าวแฉะมันเก็บบ่ได้ทุกคน เก็บได้มันก็จะเสียนะ ถ้าทำข้าวแข็งนั้นมันก็ไม่เสีย เพราะว่าเราใส่ฟรีซไว้เนาะ
ตลอดไป ไม่ว่า
ไปแล้วเอาข้าวลงหม้อก่อน
เราก็จะเป็นเพื่อนกัน
หืม ตลอดไปแล้วก็ตลอดมา เอาแหนมลง เอาแหนมลงหม้อกันเด้อ มาแล้วจ้า เอาแหนมลงหม้อลงหม้อ แต่ละวันเฮ็ดแต่อันนี้แหละ โอ้ยบ่ได้เอาไม้มาติดซ้ำ มันเสียงค่อยนะ วันนี้ลืมไม้ติดอีกแล้วทุกคน มันฟ้าวเนาะ ฟ้าวเฮ็ด เดี๋ยวออกไป 4 โมงไม่ทันไง น้องก็อย่าเล่นน้ำ ไปล้างหน้าไป ทอดแหนมคือเก่าเลยจ้า เฮ็ดอยู่วนไปเวียนมาแบบนี้แหละ ถ้ามันหยุดก็จะมี เราก็จะไปเที่ยวอย่างเงี้ย เราก็จะมีบรรยากาศให้เบิ่ง อะไรจ๊ะ ไม่ว่านานเท่าไหร่ เปิดไฟแรงๆ ส่วนก้อนเก่าเราก็จะไปชุบแป้งอีกทีนึงนะคะ มุ้ย มื้อนี้ <laughs> บ่ได้ทาลิป ใช้ได้ เนี่ย แล้วสี ถ้าเราทอดสีมันไม่เข้มข้นมากเนี่ย เราก็มาทำขายต่อได้ค่ะ ไม่ว่านานเท่าไรก็รัก น้ำตาลมาเร็ว มากดตรงนี้ให้ป้าหน่อย ถ่ายรูป มือเปียกหรือเปล่า ไม่กดตรงนี้อ่ะ เด้อ ข้างล่าง อันนี้ ไม่ให้ ต้องให้หนูเข้าไง ให้กดอย่างเดียว เอาเร็ว ถ่ายรูปก่อนทุกคน กดเอามือแตะเร็วๆ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้เลย เออ นั่นแหละ นี่ได้แล้ว โอเค หมักไก่ให้น้องตุ๋ยก่อน หมักไก่มาทางนี้ เนี่ยน่องไก่นะ เดี๋ยวเราก็จะทอดต่อกันไปเลย โอ๊ยไม่ได้ซื้อพริกไทยมาซ้ำจ้ะ ต้องใส่พริกไทยนะมันถึงจะอร่อย ไม่ได้ซื้อพริกไทยมาให้น้องซ้ำ ใส่น้ำตาลเนี่ย ใส่สีให้แบบนี้ ทอดแหนมกันนะย่านมันไหม้นะเห็นแหนมอื่นไม่ได้ เอาไปเฝ้ามันก่อน หมักไก่ก็ไม่ได้หมักเลย ใส่กระเทียมด้วย มันคาว น้อยหนึ่งก็พอ
ผลงานที่ทำออกมาในวันนี้
อะไร
ผลงานที่ทำออกมา จะ
เล่นกล้องอยู่แล้ว <laughs> น้องเป็นอะไร
เจ็บกระหม่อม เจ็บกระหม่อม
วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนวันอะไรรัฐธรรมนูญ
วันรัฐธรรมนูญ
เฮ้ยมาได้แล้วมาได้การแล้วไม่แล้ว <laughs> ไม่ได้การนะคะคุณ ป้าก็ไปเฮ็ด ข้าจะไปเฮ็ดไก่ของน้องน้ำตาลเนาะ จะหมักไก่ มันสิไหม้แล้ว
ใช่ไหม แล้วหนูก็บีบอ่ะ
เอ ย
เนี่ยแหละมันฟินมาก แล้วหนูก็หยิบไม้อันนี้มา
ฟินมาก พรุ่งนี้ไปโรงเรียนดีกว่านะ ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยแล้วหนูก็จะมาทำอีก
วันรัฐธรรมนูญมันหยุดวันนี้หยุดชดเชยอีกแล้ว
เดี๋ยวหนูก็จะไป
น้องก็เลยอยู่
เดี๋ยวหนูไปเล่นก่อนนะพี่
ไปเล่นไหนคะ
ไปเล่นข้างนอกไปปีเนี่ยต้องใส่รองเท้าอย่างนี้กันน้ำเข้า
อื มค่ะค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
จะมาเอาน้ำอีก
มาแล้วเหรอคะ ฮะ
น้องมาเอาน้ำ
ว้าย กลับเข้ามาอีกเลยทุกคนโอ้โห
เดี๋ยวพ่อจะมา
ทางนี้กับฟ้าวทอดของอยู่ ชีวิตแต่ละวันนะ ลูกก็วุ่นวายนะเดี๋ยวต้องทำอาหารให้เขากินอีก โอ้ย ย่านมันไหม้นะหนีจากมันมาได้ <coughs> เป็นไม่สบายยังไม่หายต้องอดกินน้ำเย็น หั่นแล้วเราก็เป็นโอ้โหสีสวยเหมือนเดิมนั่นแหละจ้า ตับ ว้ายฟ้าเห็ดฟ้าไป ย่านแต่การล้างช้า กินแซ่บๆไปอยากกิน ทำตอนงามๆเนาะ โอ้ยไม่นะไอ้ อันนี้ ไปหั่นตับมาดูดิไก่ไหม้เลย ว้าว ทอดไก่ต่อกัน ทอดมันหมด เฮ็ดแฮงหลายไฟไหม้ ใส่บอกบางมันเหมือนข้าวทอด เปลี่ยนน้ำมัน เรียบร้อยจ้า หั่นตับต่อ พอดีกินเนาะ เหลือก็ไว้ทอดพรุ่งนี้ดีกว่า กินสองคนพอละเท่านี้ ทุกคน ตอนนี้ไก่ทอดน้องน้ำตาลได้เสร็จแล้วนะคะ อยากไหม้หน่อยหนึ่งเนาะ พามาหั่นตับบ้า แต่ว่าของจริงมันก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้ มันบ่ได้แบบว่าไหม้ เบิ่งในกล้องคือยังเป็นไหม้ๆ เนาะ ข้ามาซอยตับอยู่เนาะ สิเฮ็ดตับหวานกิน <coughs> โอ้ย ไอ เสร็จแล้วจ้า โอ้ย เฮ็ดงานหลายแนว มีปั่นน้ำยำด้วยคุณ โอ้ย ปั่นน้ำยำด้วย เอาของขึ้นรถขึ้นรางไปนะทุกคนนะ โอ้ วันนี้ก็จะไม่รู้จะกินข้าวทันหรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเคลียร์งานแถวนี้ให้เสร็จก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวชูนก็จะมาถ่ายให้กินดูเล็กน้อย อาจจะไปกินที่ร้านโน่นแหละ <coughs> น้องตาลก็กินข้าวอยู่ข้างใน เนี่ย กินข้าว กินข้าวเราต้องป้อนข้าวลูกก่อน มื้อนี้บ่ตั้งร้าน 5 โมงเพิ่นว่า กินข้าวค่ะ กินข้าวกับไก่ เพิ่นสิห่อของขวัญให้อันหมู่เพิ่นเนาะ <laughs> ก้าวล้างหน้านะคะ ยังพันได้ล้างหน้าค่ะ เป็นแม่ค้าแม่ขาย เสร็จแล้ว อันนี้เป็น นี่นะ ตับหวาน บ่ได้ถ่ายตอนทำให้เบิ่งดอก ฟ้าวได้มื้อนี้สิฟ้าวไปจัดร้านนะ เลยเวลาตั้งนานแล้ว <laughs> แล้วก็เฮ็ดผักถุงใหญ่ๆ ไปกับเด้อ ไปกินอยู่ร้านเอา ไป ไปกันแล้ว เฮ็ดฝา ไปล้างหน้าก่อน